ดำหน้ามันเป็นหลุมเป็นบ่อ หน้าตาเหมือนคนคำเหมือนคนเหม็นเลย เหมือนไอ้เหม็นเลยหน้าตาเหมือนไอ้เหม็นเป๊ะเลยเหมือนคนคำเหม็นเลย จริงๆกูก็ว่าเฮ้ย ตอนที่อยู่โรงพยาบาลยายเพ้อหลับไปหรือเปล่าวะ นะไอ้หุ่นมาโนดมันมามาลักลูกไปหรือเปล่าวะ ฮะไอ้หุ่นมันมาเอามาเอาอีนี้เอามาเปลี่ยนกันหรือเปล่าวะ อะเอาอีดำมาไว้ที่นี่หรือเปล่าวะแล้วเอาลูกตายายไปหรือเปล่าวะ กูก็เอะใจว่าแล้วยายเคยเล่าให้ฟังว่าเออมีมีคนที่คลอดด้วยกันมาขอแลกลูกกูก็เข้าใจว่าไอ้ <laughs> นิทานนิทานนะเอะใจว่าเอ้ย หรือว่าไอ้เหม็นมันเอาอีดำมามาแลกกับยายหรือเปล่าวะยายช่วงที่ยายยายหลับยายโดนพักฟื้น ที่ไปมาเอ้ยเฮียแม่งนี่ใส่เฮียมาพอกันเลย พี่น้องทุกคนหมาแต่ตัวทุกคนหมาทุกตัวดีหมดมีหมาตัวที่สองนี่เฮียตัวเดียว นะครับ อิจฉา ไอ้เหม็นไอ้หุ่นมาโนดก็อิจฉาคนไทย นะครับ พี่ทัพพรสวัสดีครับอีดำก็อิจฉาพี่อิจฉาน้องอิจฉาพ่ออิจฉาแม่ เหมือนกัน ไอ้หุ่นมาโนด ลบล้างระบบกษัตริย์ อีดำก็เหมือนกันครับ อีดำลบล้างแล้ว ระบบครอบครัวระบบพ่อระบบแม่ แม่สันดานเหมือนกันเป๊ะ <laughs> ไอ้เหี้ย สันดานเหมือนกันเป๊ะ นะไอ้หุ่นมาโนด นะไอ้หุ่นเหม็น ลบล้างระบบประชาธิปไตยลบล้างระบบกษัตริย์ อีดำลบล้างระบบพ่อระบบครอบครัวระบบพ่อระบบแม่ สันดานเหมือนกันเป๊ะครอบครัวนรกบ้างครอบครัวสัตว์บ้างเป็นยังไง ทุกคนไม่เอะใจว่าอีดำลูกใครนี่ผมเปิดทีแรกแล้วนะผมเปิดทีแรกแล้วนะเนี่ย ไม่มี <laughs> เออ ผมไม่เอะใจเลยว่าเฮ้ยสันดานเหมือนใครวะอีดำเหมือนใครวะ วันนี้ผมถึงบางอ้อแล้วผมไม่สงสัยแล้วครับ ผมไม่สงสัยเลย มึงย้ายไปอยู่กับไอ้เม่นเลยอีดำมึงไม่ต้องอยู่บ้านสี่กอเลย นะครับมึงย้ายไปอยู่กับไอ้เม่นเลย นะ ไอ้สัตว์ประกาศว่าจะหยุดยิงหยุดยิงตีซี่ยิงอีกแล้ว อีดำประกาศว่าจะหยุดด่าจะหยุดด่าตำรวจโทรมาว่าหยุดด่าเถอะหยุดด่าเถอะ อีดำหกโมงเช้าตื่นมาไลฟ์สดสองชั่วโมงด่าเขาอีกแล้วด่าจำเลยด่าพ่อด่าแม่อีกแล้วเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้นะครับสัจจะไม่มีในหมู่โจร ไอ้เม่นก็โจร นะอีดำก็ลูกโจรอีดำก็โจร เพราะอีดำมันเป็นลูกอีเม่นไง นิสัยสันดานพอๆกันไง เอฟ ซี เออเพราะนั้นไม่ต้องเอะใจครับนะฟันธงครับไอ้ขาหมูฟันธงว่าอีดำไม่ใช่ลูกตากับยาย อีดำเป็นลูกเม่นลูกคำเม่น จริงๆเป็นน้องของไอ้ฮุนมาโนด พวกเราหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนครับขอส่งกำลังใจไปให้ทหารไทยที่อยู่ชายแดนครับ พวกเราทุกคนนะครับขอส่งกำลังใจนะครับให้พี่น้องชายที่อยู่นะครับชายแดนทุกคนเลยตั้งแต่สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ นะครับแล้วก็อุบลราชธานีนะครับแล้วก็สระแก้วนะครับแล้วก็ตราดจันทบุรี นะครับแปดจังหวัดที่อยู่ชายแดนพวกเรานะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนขอหัวใจสามดวง นะครับส่งไปให้พี่น้องนะครับทุกคนนะครับที่อพยพนะครับที่เข้ามาในพื้นที่แล้วก็ที่อยู่ชายแดนที่มีการสู้รบกันขอให้พี่น้องทุกคนนะครับประชาชนทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเรานะครับแล้วก็เพื่อนๆเรา เอฟ ซี เราผมทราบข่าวว่า เอฟ ซี เรานะครับมี เอฟ ซี คนหนึ่งไลน์มาหาผมว่าพี่อยู่สุรินทร์นะครับพี่อพยพหมู่บ้านพี่ถูกระเบิดนะครับซึ่งไลน์มาหาผมอยู่เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับไปอยู่ศูนย์พักพิงแล้วนะครับนะก็ขอให้พี่ เอฟ ซี คนนี้ จงโชคดีแล้วทำไมที่พอตอไปเพราะว่ามี เอฟ ซี พอตออยู่ที่นั่น มีการขอความช่วยเหลือมานะครับพอตอถึงไปเราก็ส่งกำลังใจไปนะครับนะเราก็ส่งกำลังใจไปนะครับหรือท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมนะครับในการบริจาคก็สามารถโอนไปได้ที่ศูนย์พักพิงในจังหวัดนั้นเลยนะครับนะทุกท่านนะครับมาต่อครับมาต่อนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องเอะใจ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องเอะใจครับว่า อีดำหน้าตาเหมือนใครทุกวันนี้ยอดมันตกครับพี่ครับทุกทุกช่องครับยอดตกหมดเพราะว่าต้องทำใจครับเพราะว่าเขาไปดูข่าวรบกัน เขาไปดูข่าวไทยกับเขมรรบกันเราไม่ต้องเอะใจทุกช่องยอดตกหมดครับทุกช่องยอดตกหมดช่องผมคนดูร้อยฝ่าสองร้อยฝ่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะสถานการณ์ตอนนี้ครับคือสถานการณ์ตอนนี้คืออ่า เอฟ ซี ทุกคนก็เกาะติดสถานการณ์ แล้วก็ให้กำลังใจทหารไทยเพราะฉะนั้นเดือนนี้ยอดจะตกครับพวกเราทุกคนนะผมไม่เอะใจว่าทำไมคนดูผมชั่วโมงหนึ่งคนดูสี่ร้อย ห้าร้อยหกร้อยผมไม่เอะใจเพราะว่าอ่า เอฟ ซี ก็ค่อนข้างที่จะเกาะติดสถานการณ์ นะครับในเรื่องนี้ผมก็ดูข่าวเหมือนกันนะครับว่าล่าสุดนะครับนะประเทศเขมรประเทศเขมรนะครับก็จะใช้อาวุธนะครับอาวุธหนักยิงข้ามมาหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรก็จะอยู่แถว อ่าอยู่แถวจังหวัดอืม ชายชายนะครับชายชายอุบลพวกเนี้ย พวกศรีสะเกษพวกเนี้ย นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าจะมาถึงโคราชเลยนะครับจะมาถึงโคราชเลยก็ก็เราก็ให้กำลังใจเนาะ ให้ใจพี่น้องเรานะครับถ้าอะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วยนะครับนะทุกคนแต่วันนี้ ทุกคนโป๊แตกกันหรือยัง ว่าอีดำ มันเป็นลูกของอีเหม็น เป็นน้องสาวของชายไอ้นุไอ้ไอ้ฮุนมาโนด ทุกคนเชื่อหรือยังเออ พวกนี้นะครับกบฏ บ้านคอยกระทบคือกันพี่ เอ พี บ้านพี่อยู่ที่ไหนครับพี่ เอ พี นะครับ นะเพราะฉะนั้นสิครับวันนี้ครับ เราไม่ต้องเอะใจว่าอีดำลูกใครอีดำเป็นลูกของนะครับ ไอ้เหม็นไอ้หุ่นเหม็น นะครับเป็นน้องชายของไอ้หุ่นมาโนดนะครับเพราะฉะนั้นสันดานมันเลยพอๆกัน นะครับชอบแอบอ้างชอบโกหกชอบสตอบอแหลสันดานนิสัยเหมือนกันเราไม่ต้องเอะใจอีดำนะครับไม่ใช่ลูกตากยายจันตราดอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ครับนะครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นสิครับไม่ต้องเอะใจครับไม่ใช่ลูกตากยายแน่นอนฟันธงนะครับนะ ช่วงขณะที่ยายนอนหลับนะครับไอหุ่นมาโนดนะครับหรือ ไอหุ่นเหม็นนะครับได้มาลักตัวนะครับได้มาสับตัวเอาอีดำมาไว้กับยายแล้วก็เอาลูกยายไปรับอยู่ประเทศนะครับนะคาดว่า คาดว่านะครับนะไอหุ่นมาโนดเนี่ยครับเป็นลูกของยายนะครับนะ ไอ้เหี้ยกูจะโดนทัวร์ลงกูจะโดนทัวร์ลงไหมเนี่ยไอหุ่นมาโนดเนี่ยเป็นลูกยายนะครับส่วนอีดำเนี่ยนะครับเป็นลูกของไอเหม็นนะครับนะสลับร่างกันนี่สิครับสลับร่างกัน <laughs> กูจะโดนด่าไหมเนี่ย <laughs> แต่เอาเลยครับนิสัยสันดานมาพอกันไลฟ์เนี้ยอีดำมันเข้ามาดูผมผมเชื่อมันช็อก อ่าแม่แม่กดไลค์แม่คนดูยิ่งน้อยอยู่คนดูไปดูข่าวลบกันอยู่ผมก็ผมก็รอไปดูข่าวนะผมก็รอไปดูข่าวเรื่องนี้อยู่ผมก็ติดตามอยู่ว่ามันจะมาถึงนนทบุรีไหมมันจะยิงเข้ามากรุงเทพกูก็ระวัง <laughs> เราก็คอยสังเกตการ <laughs> ไอ้จุนอย่าเพิ่งกลับลูกป๊าป๊าอยู่บ้านนี่อยู่นะเดี๋ยวถ้ามันมีข่าวยิงเข้ามาในกรุงเทพหนูอย่าเพิ่งกลับลูก <laughs> ก็เลยเอาลูกไว้นู่นก่อนแล้วพอดีวันจันทร์หยุดวันหยุดชดเชยด้วยนะครับ เออพี่อภรสวัสดีครับเพราะฉะนั้นสิครับไม่ต้องเอะใจไอ้หุ่นมาโนดเป็นลูกตากยาย <laughs> อีดำ นะเป็นลูกของไอ้ไอ้หุ่นเหม็น เออสลับแลกกันตอนที่ยายสลบอยู่โรงพยาบาลนิสัยเหมือนกันเป๊ะ สันดานเหมือนกันเป๊ะ ทุกคนรู้หรือยัง นะครับไอ้เหม็นนี่ชอบยึดของคนไทย ยึดปราสาทนู้นยึดปราสาทนี้ไปเป็นของประเทศมันเอง อีดำก็ชอบยึดที่ป่าละเมาะ มาเป็นที่ของตัวเอง เหมือนกันและหนึ่ง เรื่องที่สอง นะไอ้เหม็นชอบโกหก ว่าไทยยิงก่อนไทยยิงก่อน โกหกว่าไทยรังแกประชาชนของมัน ทั้งๆที่มันยิงก่อน อีดำก็ชอบโกหก นะครับชอบโกหก อีดำโกหกหลายๆอย่างโกหกว่าไอ้คนส่งพระทำลูกมันโกหกเรื่องเงาะโกหกเรื่อง ดี เอ็น เอ ทั้งๆที่มันไม่เคยอยู่ในสำนวนอีนี่ชอบโกหกเหมือนกันเปียบ นะไอ้เหม็น ลบล้างระบบกษัตริย์ อีดำ ลบล้างระบบพ่อกับแม่ ลบล้างระบบครอบครัวเหมือนกันเป๊ะ แล้วดูหน้าตาอีดำกับไอ้เหม็น เหมือนกันเป๊ะ ดำเหมือนกันคนเหม็นคนก็เหม็นมันจะดำอีนี่ก็ดำเหมือนกัน เฮ้ย ใครด่ากูวะ ไปดูข่าวแต่ก็แวะเวียนมาอยู่เป็นระยะใช่